ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูขบวนรถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ในมุมสูงกันนะ ก็อยู่ที่สถานีสามเสนนะครับผม อยู่กับนี่นะ แอดมินสถานีสามเสน
สวัสดีครับทุกคน
น้องน้องก๊อตนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่องช่องอะไรนะ
ช่อง Samsen station คนรักรถไฟนะครับผม
อ่าอย่าลืมไปกดติดตามนะ
ยอดแล้วผมหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาแล้วนะ ผมเดาน่าจะสี่ห้าศูนย์ห้านะ
ครับก็ดูจากลักษณะ น่าจะเป็นหัวรถจักรฮิตาชิสีเดิมๆนะ อ่า ก็เปิดไฟเข้าสถานีสามเสนในชานชาลาที่หนึ่งมาแล้วนะ ค่อยๆมานิ่มๆนะครับผมนิ่มๆ ก็มุมนี้เนี่ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งของสถานีสามเสนที่ดูสวยงามนะอ่า แต่วันนี้ถือโอกาสมาถ่ายกับน้องก๊อตนะ <laughs> ติดตามกันมาตั้งนานนะเพิ่งจะมาเจอกันครั้งแรกนะครับผม
ติดตามแต่ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งยาวเหยียด
<laughs>
ใช่ยิงด้วยสี่ห้าศูนย์ห้านะครับ
ก็เป็นหัวรถจักรฮิตาชิหมายเลข สี่ห้าศูนย์ห้า
เสียง
หมายเลข สี่ห้าศูนย์ห้า นะ สีเดิมๆนะครับผม
วนหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกรถเร็วนะครับ
ไม่ใช่รถเร็วธรรมดานะ รถเร็วขวัญใจมหาชนชาวใต้
เพราะอะไรครับ
<laughs>
เพราะไกลที่สุดแล้วก็ยาวที่สุดด้วย
ใช่
เอามาจอดตรงนี้
อ้าว
อ้าว ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งจอดตรงนู้นนะ
อ่าวันนี้รถจอด ทำไมระยะไกลสักขนาดนั้น <laughs>
ปกติเขามาจอดตรงนี้
วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งทำไมไปจอดตรงนู้นนะครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง จอดตรงนู้นเฉย
สำหรับตอนนี้นะครับ ขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็ได้เคลื่อนตัวออกจากสถานีสามเสน อ่าซึ่งทำขบวนโดยรถจักรฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์ห้า อ้าว น่าจะจอดรับสินค้าก่อนนะ อ่าทางด้านนี้มีพอเปล่านะผม อันต้อมกับพี่มาเจอกันนะ สี่หนึ่งห้าสี่ เป็นริ้วตู้ควีนแลนด์นะผม แล้วก็มีบชสธรรมดาอยู่ด้วย นะครับผมนี่ก็ Hitachi สี่ห้าศูนย์ห้า นะ ก็เป็นมุมมองจากด้านสูงนะครับผมที่สถานีสามเสน เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมรถถึงไปจอดตรงนั้นนะไม่รู้มีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าปกติเนี่ยรถจักรจะต้องอยู่นี่ตำแหน่งนี้นะผมถึงจะถูกต้อง <laughs> นะครับเราก็มาชมบรรยากาศกันนะในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆ นี่ก็แดดแรงมากเลยนะวันนี้ มีริ้วขบวนเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบกว่าตู้นะที่ผมนับดูแล้ว ถือได้ว่าเป็นขบวนที่ยาวมากๆนะ ยาวทั้งในเรื่องของระยะทางนะครับ สุดด้ามขวานประเทศไทยนะแล้วก็ริ้วขบวนนี้ก็ยาวไม่แพ้กันนะครับผม ก็ได้ยินเสียงหวีดของสี่ห้าศูนย์ห้านะ เครื่องกั้นกำลังลงแล้วนะผมตอนนี้ สำหรับเครื่องกั้นทางด้านทิศเหนือของสถานีสามเสนนะเป็นเครื่องกั้นถนนเศรษฐศิรินะครับผม ตอนนี้เสาสัญญาณก็ไฟเขียวนะ นะครับก็ได้เวลาที่ขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยออกจากสถานีสามเสน แล้วก็จะจอดต่อที่สถานีชุมทางบางซื่อนะ ตู้แอร์นะครับ ชั้นสองขั้นสุดท้ายครับโอ้โหสุดยอดครับ
รถ กนทมาแข่งด้วยนะครับผมก็ ยอดครับผม
เดินทางปลอดภัยนะครับขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลก และขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ จ่าบอลครับ